ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รวมถึงเพื่อนๆทาง YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้มื้อนี้นะครับ ชอบชวนหากสิพามาเบิ่ง การตรวจสอบนะครับ เจ้า power นะครับ เจ้า power ประกอบนะครับ แต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะแรงนะครับ ตัวใหญ่นะครับ สังเกตเห็นแผ่นวงจรนะครับ อย่างเบลอเลยนะครับ ดูองค์ประกอบคร่าวๆนะครับ ตัวนี้อาการเพิ่นมาคือดังข้างเดียวนะครับ คือเพิ่นไปใช้งานช่วงสงกรานต์เอาขึ้นรถแห่นะครับ มีการกระทบกระเทือนนะครับต่อลำโพงนะครับ อาจจะโดนน้ำโดนอย่างมานะครับ เดี๋ยวมาเช็คเบิ่งนะครับ ว่ามันจะเสียตัวใดนะครับ ให้เบิ่งวงจรคร่าวๆก่อนนะครับนี่ครับ ประกอบด้วยวงจรป้องกันลำโพงรีเลย์นะครับคร่าวๆนะครับ หม้อแปลง อี ไอ นะครับ ตัวเบลเลอร์เลยครับ อย่างใหญ่นะครับหม้อแปลง ซึ่ง แอมป์ตัวนี้นะครับ ความสูงประมาณ สาม ยู นะครับ ตัวใหญ่เติบพัดลมมีสี่ตัว แล้วก็รู้สึกว่าแผงวงจรจะยาวนะครับผิดปกตินะครับ เพราะว่าเพิ่นเอาจนเต็มนะครับ เต็มกล่องนะครับ อันนี้มาดูตัวเก็บประจุนะครับ หนึ่งหมื่น ไมโคร หนึ่งร้อย โวลต์นะครับ จำนวนหกตัวนะครับ ส่วน ไฟออกจากหม้อแปลงก็หกสิบห้า ศูนย์ หกสิบห้า นะครับ คือว่า ไฟออกหลายอยู่นะครับ อันนี้เป็นวงจร balance input นะครับ เพิ่นก็ใส่มาอยู่นะครับ ถึงแม้จะเป็นแอมป์ประกอบนะครับ เพราะว่า เครื่องเขามันใส่ ขยายหลายโตนะครับ ไปพ่วงกันนะครับ อันนี้เป็นเจ้าไดโอด bridge นะครับ ให้มาสองตัวนะครับ ตั้งอยู่ บนแผงระบายความร้อนนะครับ ส่วนเจ้าหม้อแปลงลูกเล็กนี่นะครับ สิบแปด โวลต์ เพื่อนำมาเลี้ยงพัดลมแล้วก็วงจรรีเลย์ป้องกันลำโพงนะครับ ส่วนวงจรไดจะเป็น ที อาร์ ศูนย์ เจ็ด นะครับ twin driver นะครับ เบื้องหน้าตาคล้ายๆวงจร bridge นะครับ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ รุ่นนี้ เป็นวงจรขับ เอ บี ธรรมดานะครับ แต่เพิ่นใช้พักได้อยู่สองโตนะครับ เพิ่มกระแสในการขับ output นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็มาตรวจเช็คฟิวส์ก่อนนะครับมีฟิวส์นะครับ ใส่ฟิวส์มาด้วยนะครับ ปลอดภัยนะครับ แบบนี้ ไม่ขาดนะครับ วัดอีกฝั่งนึงนะครับ ไม่ขาดนะครับ เข็มขึ้นอยู่นะครับ ฝั่งนี้ครับ เดี๋ยววัดอีก channel นึงนะครับ channel นี้รู้สึกว่าจะมีรอยดำอยู่นะครับ แต่ก็อาจจะ ผ่านศึกมาหลายนะครับ ไม่ขาดนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่ขาดนะครับ ตรวจเช็คแล้วไม่ขาด output น่าจะไม่เสียนะครับไบโพล่าทรานซิสเตอร์นะครับ ทีนี้เราก็ลองมาเปิด เครื่องเบิ้งนะครับ ต่อไฟเข้านะครับ เช็ค เปิดเครื่องเบิ้งว่ามันจะมีการควันหรือมีอะไรหรือเปล่านะครับคร่าวๆนะครับ เพราะว่าวัดแล้วมันบ่ช็อตนะครับเราก็เปิดเครื่องได้นะครับ สังเกตวงจรรีเลย์กระพริบนะครับ ติดนะครับแปลว่า เครื่องไม่ช็อตนะครับแบบนี้นะครับคือไม่มีไฟตรงออกลำโพงนะครับ เพราะว่ารีเลย์เพิ่นติดอยู่นะครับได้ยินเสียงแต๊กอยู่นะครับ แต่ว่ามันเกิดจากสาเหตุหยังนะครับดังข้างเดียวครับเดี๋ยวมา ตรวจเบิ่งอีกนะครับ และตอนนี้นะครับ มาเจอปัญหาตัวนึงนะครับคือว่าพัดลมไม่หมุนนะครับข้างนี้นะครับ นี่ครับ พัดลมตัวนี้นะครับใหญ่อยู่นะครับ เบื้องต้นนะครับเจอตัวที่เสียนะครับ แล้วก็มาสังเกตเห็นนะครับนี่ครับ วงจรป้องกันลำโพงนะครับเจ้ารีเลย์นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งพัดลมก่อนนะครับ ตัวที่มีปัญหานะครับ บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับพัดลมด้านในมันเป็นแบบใดนะเดี๋ยวผมจะแกะให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นพัดลม ดี ซี สิบสองโวลต์นะครับไม่ใช่สองร้อยยี่สิบนะครับ ก็เลยต้องมีวงจรอะไรสักอย่างครับเดี๋ยวผมเบิ่งรอยดำรอยไหม้หรือเปล่านะครับ ตรงขดลวดกับมีนะครับ รู้สึกว่าน่าจะโดนน้ำมานะครับ มันอาจจะสาดน้ำใส่นะครับ พัดลมมันดูดเข้ามานะครับ เกิดการช็อตนะครับ ไอ ซี ตัวนี้นะครับมี ไอ ซี ด้วยครับ เดี๋ยวหามาเปลี่ยนทีหลังได้ครับพัดลม แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้เสียงดังข้างเดียวนะครับผมสงสัยตัวนี้นะครับเนี่ย เจ้ากล่องรีเลย์นะครับ ประจำนะครับเปิดเครื่องขยายกลางแจ้งง่ายๆนะครับนี่ครับเห็นรอยดำๆอยู่ครับ เหลืองๆอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีการ spark ด้านในนะครับเพราะว่าเป็นหน้าสัมผัส ปิดเปิดลำโพงนะครับ บางทีเจ้าของเครื่องเพิ่น ทำสายลำโพงช็อตกันนะครับหรือว่าต่อลำโพงเกินนะครับ เจ้ารีเลย์ตัวนี้มันจะไหม้นะครับมันจะร้อนนะครับ เพราะว่ากระแสมันผ่านตัวมันหลายนะครับ เดี๋ยวทำการแก้ไขนะครับ การขูดนะครับผมขูดเอานะครับยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่า ต้องถอดตัวเดิมไปซื้อนะครับเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมขูดลองเบิ่งก่อนครับว่าจะใช่ไหมนะครับ เดี๋ยวต่อสายลำโพงลองเบิ่งก่อนนะครับว่ามันจะ ผ่านรีเลย์แล้วหรือเปล่านะครับปัญหาจะเกิดจากรีเลย์จริงหรือเปล่านะครับนะครับ ถ้าเอาลำโพงประจำมารีเลย์เริ่มก็ได้อยู่นะครับ แต่ตัวนี้คือผมขูดหน้าสัมผัสมันแล้วนะครับเพราะว่ารุ่นนี้มันแกะขูดได้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะแกะมาให้เบิ่งนะครับเจ้าตัวรีเลย์นะครับ ด้านในมันเป็นแบบใดนะครับมันมีการสัมผัสแบบใดนะครับ ทีนี้เราก็มาเปิดเครื่องนะครับเสียบไฟนะครับ ลองเบิ่งนะครับว่ามันผ่านหรือยังทำการขยายหรือยังนะครับขยายของเรา ก็ง่ายๆนะครับบ่ต้องมีเสียงเพลงนะครับคือใช้สัญญาณจากมือนะครับ เพราะว่ามันสิขยายอยู่นะครับสัญญาณเป็นสัญญาณรบกวนนะครับนี่ครับ ไฟสถิตจากร่างกายของเรานะครับเข้าไปนะครับ นี่ครับ ดังอยู่นะครับผ่านรีเลย์แล้วนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกฝั่งนึงนะครับพอจะเห็นอยู่บ่นะครับนี่คือยังบ่ได้เร่งนะครับ เดี๋ยวให้เห็นชัดๆต้อง ทำการปิดเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวต่อสายลำโพงมาเบิ่งฝั่งนี้ไหมนะครับ เห็นชัดๆไปเลยนะครับ เพราะว่าเขาจับบ่มีลำโพงเนี่ยอาจจะทำให้ตัวต้านทานไหม้ได้นะครับ ตัวต้านทานกัน ความถี่สูงด้านไฟออกลำโพงนะครับถ้าเราไปจับเลยบ่มีลำโพงต่อนี่ทำให้ อุปกรณ์เราไหม้ได้นะครับ ความถี่สูงที่ไปไหม้พวกอากระเบื้องนะครับในวงจรนะครับ ที่เขาต่อป้องกันไว้นะครับเราก็เลยต้องต่อลำโพงนะครับเดี๋ยวค่อยนี่ผมให้เบิ่งนะครับ บางทีแอมหอกระจายข่าวนะครับไม่ต่อลำโพงนะครับมาเปิดเพลงเห็นไฟกระพริบตลอดเร่งขึ้นนะครับ ทำให้หม้อแปลงเอาพุทไหม้ได้เหมือนกันนะครับแบบนั้นนะครับ เราต้องมีโหลดนะครับ นี่ครับ ปึ๊บเปิด ฝั่งนี้นะครับ ไฟกระพริบติดแล้วนะครับเดี๋ยวฟังเบิ่งสัญญาณจากมือนะครับ ดังแล้วครับ ใช้ได้แล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับผม